ใครหารถยนต์มือสองอยู่นะคะสำหรับที่เพชรยนต์ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้มีประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีให้ฟรีๆเลยนะคะแล้วก็มีเติมน้ำมันเต็มถังให้ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ได้เลยนะคะ แล้วที่เพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยในสต็อก สาม สาขานะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถนัดหมายเก๋ได้เลย มาได้ทั้ง สาม สาขาเลยนะคะ แล้วก็นัดหมายเก๋ก่อนได้เลยนะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง สาขา สอง อยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ติดริมถนนเลย สาขาที่สามนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่มากเลยนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์เลยนะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์ซอย สี่สิบหก นั่นเองนะคะ ท่านไหนนะคะ สะดวกมาดูรถสาขาไหนสามารถโทรนัดหมายเก๋ได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ